กระเจี๊ยบเขียวกินสดๆเนี่ยดีต่อสุขภาพมากๆผมก็เชื่อแหละว่าทุกคนเนี่ยจะต้องรู้จักกันอยู่แล้ว ซึ่งกระเจี๊ยบเขียวเนี่ยฮะมีสารอยู่ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าสารแพคตินครับซึ่งมีเยอะมากอยู่ในตัวของเขาเองนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะบอบบางสักนิดหนึ่งถ้าเราต้มเป็นเวลานานๆเนี่ยสารตัวนี้จะหายไปหมดเลยละลายไปกับน้ำเลยครับก็จะทำให้ประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยก็มีแค่ความอร่อยอย่างเดียวที่เหลืออยู่อ๋อนอกจากนี้ก็ยังมีประโยชน์อื่นๆเล็กๆน้อยๆไปอีกเนาะซึ่งสารแพคตินที่อยู่ในกระเจี๊ยบเขียวเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายเยอะมากครับอย่างการไปจับกับคอเลสเตอรอลกับไขมันฮะที่อยู่ในระบบย่อยอาหารของเราเนี่ยก่อนที่ร่างกายจะดูดซึมเข้าไป หรือในเรื่องของการชะลอการดูดซึมน้ำตาลที่กำลังจะเข้าสู่กระแสเลือดของเรา นอกจากนี้ยังเพิ่มความชุ่มชื้นของกากอาหาร ก็ทำให้เราถ่ายง่ายขึ้นนั่นเองครับและที่สำคัญเลยอันนี้ก็คือมีความเป็นพรีไบโอติกก็มีประโยชน์แล้วก็สำคัญมากๆต่อจุลินทรีย์ดีที่อยู่ในร่างกายของเราครับจริงๆแล้วประโยชน์ของเขาเนี่ยมีเยอะมากๆแต่การกินดิบๆก็จะได้ประโยชน์เยอะเพิ่มขึ้นไปอีกจริงๆผมก็ยังไม่เคยกินดิบเหมือนกันเดี๋ยวว่าจะไปหามาลองอยู่เหมือนกันครับมาถึงตรงนี้ใครชอบกินดิบใครชอบกินสุกหรือชอบกินไม่ชอบกินยังไงลองแวะมาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ